คำเตือน ทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันใดๆ การพนันมีความเสี่ยง 100% โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณครับ
สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องที่แฟนช่องหนองแสงชาแนลนะพี่น้องเนาะ มาเจอกันแลงๆ ของมื้อนี้นะครับ ก็เสียงอาจสิสอดแทรกขึ้นมานิดนึง เพราะว่าทางผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็ประกาศอยู่บ้านแอดนี่ก็ได้นะพี่น้องเนาะ นะครับ ก็อาจสิเข้ามานะครับ ก็ต้องขออภัยหลายนะครับ แต่ว่าก็เรื่องเพิ่นดอก เรื่องของเหตุบ้านการเมืองนะครับ เพิ่นก็ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องนะครับ ไทบ้านเฮารับรู้รับทราบเกี่ยวกับข่าวสารต่างๆ แล้วอีกบ่จักกี่มื้อก็สิได้เลือกนายกองค์การบริหาร บ่แม่นพี่น้อง นายกเทศบาล สำหรับกับ สท. กับสมาชิกสภาเทศบาลนะ ทั่วประเทศวันที่ 11 นะครับ มิถุนา พฤษภาคม 2568 นะครับพี่น้อง วันอาทิตย์นะครับ ก็เตรียมตัวไว้นะพี่น้องเนาะ เบิ่งไว้ เขาสิเลือกผู้ใดก็ได้ <laughs> นะครับ อวยเข้ามาหาเหตุบ้านการเมืองจักหน่อยหนึ่งคือว่านะครับ ก็เบิ่งเอาพิจารณาเอาพี่น้อง มักผู้ใดชอบผู้ใดนะครับ ก็กาตามนั้นเนาะพี่น้องเนาะ แล้วแต่ท้องถิ่น แล้วแต่ท้องที่ เพราะว่าเพิ่นเลือกกันทั่วประเทศนะ สำหรับพี่น้องทางเทศบาล ทุกๆ เทศบาลนะครับ ไม่เป็น อบต. หรือว่าองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ พี่น้องยังบ่ทันได้เลือกนะพี่น้อง ประมาณเดือนปีหน้านะครับ ประมาณปีหน้าวันที่ 3 ที่ 4 พุ้นละครับ เอา ก็ว่ากันไปพี่น้องนะครับ มาบัดที่นี้นะครับ มาเข้ามาเรื่องของเฮานะครับพี่น้องนะครับ จะมานำเรื่องแนวทางของตัวเลขตัวเบอร์งวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2568 สำหรับคลิปนี้ก็นำแนวทางของอาจารย์หนุ่มบรบือนะครับ มาฝากพี่ต่อน้อง งวดที่ผ่านมาแอดบ่ได้นำมาลงนะ แต่ว่าเพิ่นก็เข้าอยู่ดอก แต่ว่าบ่ได้นำมาลง เพราะว่ามันบ่เข้าสองสามงวด แอดก็เลยดูๆ ไปจักหน่อยนะครับ เพิ่นก็พักตัวเองพร้อมนะ สำหรับอาจารย์หนุ่มบรบือนะครับ แอดหนุ่มบรบือนะครับ มื้อนี้ก็แอดสินำมาข้อมูลมาเสนอ มาให้พี่ให้น้องเฮาได้รู้จักกันนะครับ ได้พิจารณาในงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2568 นะครับ เอา ก่อนสิเข้าไปเบิ่งเข้าไปชมก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อนะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ สำหรับท่านที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะพี่น้องเนาะ สำหรับพี่น้องที่อยู่นำกันโดนๆ แล้วก็บ่ต้องไปกดอีกซ้ำพี่น้องเนาะ นะครับ เพราะมันสิแจ้งเตือนเองมันเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับท่านที่เข้ามาใหม่จริงๆ นะ ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามให้ด้วยครับเด้อนะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องเฮานะครับ ได้มีแฮงใจมานำเสนอให้พี่น้องได้พิจารณากับแนวทางแต่ละตัวเลข แนวทางแต่ละอาจารย์เพิ่นนะครับ ขอบคุณหลายกันแล้วกันนะครับ คำเตือน ทางช่องของเราเสนอเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งของทางรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณ อาจารย์แต่ละท่าน อาจารย์แต่ละสำนักล้วนแล้วแต่เป็นบุคคลธรรมดา ที่คำนวณตามสถิติที่น่าจะเป็นเท่านั้นนะครับ นี่คือคำเตือนของพี่น้องเนาะ ว่าจั่งใดก็ซอยซื้อซอยเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งของทางรัฐบาลเพิ่นนะครับ เฮาซอยรัฐ รัฐก็ซอยเฮาคือเก่านะครับ แอดบ่ได้เขียนไว้พี่น้องนะครับ กำลัง ของหนุ่มบรบือพี่น้องเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตเขียนแป๊บนึงพี่น้อง บ่โดนพี่น้อง เขียนคราวเดียวพี่น้อง 16 ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะพี่น้องเด้อนะครับ จั่งใดก็ได้ ทุกๆข้อมูล ทุกๆแนวทางนะครับ ก็เป็นเพียงสถิติที่น่าสิเป็นนะครับ สถิติที่น่าจะเป็นเท่านั้น แต่บ่ได้ว่าการันตีว่าสิเข้าหรือสิหลุดนะครับ หามาเบิ่งกันแล้วกันนะครับ งวดวันที่เรียบร้อย เขียนบ่ได้โดนพี่น้อง แอดเขียนแบบกระลูดกระลีด <laughs> เนี่ย บางเทื่อก็อ่านตัวหนังสือเจ้าของบ่ออกคือกันนะครับ แต่บางเทื่อที่ก็ได้เราเขียนฟ้าวนะครับ งวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2568 ให้มาที่ 4161 4262 4363 พี่น้อง หกชุดนำกันนะครับพี่น้อง ชื่นชอบก็จัดเด้อพี่น้องเด้อ งวดก่อนแอดก็เห็นอยู่ ผ่านหูผ่านตาอยู่ว่ามันเข้าอยู่ เป็นจั่งใดนี่ล่ะนะครับ ก็อันนี้ก็บ่ได้ยืนยัน เพราะว่าแอดบ่ได้มีหลักฐานมาเห็นอยู่นะครับ เห็นช่องอื่นนำมาลง แอดบ่ได้ลงซะละนะครับ <laughs> เข้าพอดีของเพิ่นนะครับ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ก็งวดนี้แอดก็ได้นำมาลง ลองเบิ่งนะครับ ว่ามันจะเข้าหรือจะหลุดนะครับ เอา ให้พี่น้องได้เบิ่งแคปหน้าจอไว้พี่น้อง แคปหน้าจอเอาไว้นะครับเด้อ เพื่อสิบ่ได้พลาด ยามฮอดมื้อใกล้ มื้อฮอดมื้อมันรัฐบาลเพิ่นประกาศผลเมื่อกี้ โอ้ย จักมันจะได้ลืมแล้วแอดเอ้ย พะนะว่า <laughs> นะครับ เอาจั่งซี้ก็ทางที่ดีคือแคปหน้าจอไว้ หรือว่าเขียนไว้ก็ได้พี่น้อง เขียนไว้ก็ได้ เขียนบ่ทันดอกแอด ว่าซั่น บางคนว่านะครับ อีพ่ออีแม่เฮาเนาะ เขียนบ่ทันดอกแม่ เขียนหนังสือบ่เร็ว พะนะว่า บ่เร็วก็บ่ยากอีแม่ กลับไปกลับมาเบิ่งดูๆ เอาก็ได้เนาะ บ่ผิดกติกานะครับ เบิ่งกลับไปแล้วเบิ่งกลับมา เบิ่งกลับมาก็เบิ่งกลับไป จนมาเขียนแล้วก็ได้พี่น้องนะครับ เอ้า แคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ นี่ เอาแอดหนุ่มสุพรรณ เอ้ย บ่แม่น เอ้า ใส่ล่ะ อ้าว ฝาปากกาไปใส่เนาะบัดนี้เนาะ <laughs> บ่แอดหนุ่มสุพรรณ แอดหนุ่มบรบือนะครับ หนุ่มบรบือ ขออภัยหลายพี่น้อง มันจะสับสน แอดมันก็จะได้ล่ะ ต่อเนื่องกันเนาะ 4146 4161 นะครับ จั่งซี้ล่ะ อันคันแม่นจอบังไว้ บ่จะคักปานใดเด้ อ่านอยู่เทิงจอแบบบ่คืออ่านอยู่ในกระดาษนะครับ นี่จั่งว่าได้สาเหตุที่แอดไปเขียนข้างนอก เพราะว่าถ้ามาเขียนใส่หน้าจอคือพี่คือน้องเห็นแบบนี้บ่คักนะครับ บ่แม่นหยังดอก บ่คัก บ่ชัดบ่แจ้งนะ แอดก็เลยเขียนข้างนอกตลอดนะครับ เขียนข้างนอกจนเขามาวางทีหลังนะครับ 4161 นะ 4262 4363 หลัก 10 คือ 4 กับ 6 นะครับ หลักหน่วยคือ 1 2 3 จับชุดมาจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ ถามว่าบางคนถามว่ากลับนำบ่ เพิ่นว่าก็แล้วแต่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ไปไม่กลับก็บ่อยากคักปานใดนะครับ กินข้าวบ่มีกับก็บ่เป็นท่าบ่แซ่บคือเก่า <laughs> นะครับ เฮาก็พิจารณาเอาพี่น้อง แล้วแต่ทุนทรัพย์ แล้วแต่จตุปัจจัยนะครับ จตุปัจจัยคือหยัง ปัจจัยสี่ อันควรเฮาสิใช้นี่ล่ะ <laughs> นะครับ นี่ก็พิจารณาเอาพี่น้องครับ ว่าอยากกลับก็กลับ หรือว่าบ่อยากกลับก็ซื้อใบเดียวโคตรๆ ตรงๆ ไปก็ได้นะพี่น้องเนาะ แต่ว่าแอด จั่งว่าแอดที่หาเหตุ แอดที่ว่าแอดบ่ค่อยได้ลุ้นดูปานใด บ่มีหยังเด้ ใบละ 100 นะพี่น้องเนาะ ใบละ 100 บาทนี่ก็พากลับไปก็เป็น 200 เด้ใบนั้นนะครับ <laughs> แล้วก็เลยตรงๆ ยามใดก็ยามนั้นก็หลุดไป หาเทื่อก็ได้ เพิ่นให้อาจารย์มาให้ถืก ถืก แอดก็บ่ซื้อบ่ถืก เพียงคือซื้อบ่ถืก มันออกตัวกลับจั่งซี้แหมนะครับ ก็บ่ถืกไป ก็บ่เป็นหยังพี่น้องนะครับ ชีวิตของคนเรายังมีงวดหน้าเสมอเนาะ นี่พี่น้องนะครับ ช่วงนี้ก็ขออนุญาตลงไปจักหน่อยหนึ่งพี่น้องนะครับ ลงไปสักหน่อยหนึ่งนะพี่น้อง เบิ่ง เฮาเฮ็ดจั่งซี้ได้บ่ จั่งซี้ไปก็ได้เนาะ เพื่อว่าปิดไปจักหน่อยหนึ่ง เพราะว่ามันสิโชว์โดนโพดนะครับ ขอเว้ากับพี่กับน้องจัก 1 นาที 2 นาทีซะก่อน แล้วจั่งสิมาเปิดให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะครับ เป็นรอบสุดท้ายนะครับ เป็นแนวทางนะครับ เด้อ จั่งใดก็ได้พิจารณาเอานะครับ อาจารย์หนุ่มบรบือนะครับ แอดก็เคยนำมาเสนอหลายเทื่อหลายทีแล้วนะครับ มื้อนี้วันหยังล่ะ วันนี้วันศุกร์เนาะ โอ้ มื้อนี้ทั้งต่างประเทศเพิ่นก็มี อันตัวละมื้อนี้ก็ได้แท้ <laughs> เอา บ่เป็นหยังพี่น้องนะครับ มักอันใดก็ตามนั้นนะพี่น้อง มักต่างประเทศ ในประเทศ นอกประเทศก็ว่ากันไปนะครับ แต่ว่านอกประเทศเพิ่นก็มีอยู่ 3 มื้อ เป็นหางเทื่อก็ได้ มีเกือบทุกมื้อนะครับ บอกใช้ง่ายแบบมีทุกมื้อ แต่ว่าเฮาก็บ่ล่ะ สนับสนุนรัฐไทยเฮาดีกว่านะครับ รัฐบาลไทยเราดีกว่านะครับ หกตัว หกตัว 100 บ้านเฮาว่า <laughs> เนี่ยครับ หกตัว 100 แต่ว่ารัฐบาลเพิ่นว่าบ่ หกตัว 80 มันก็ มันบ่ได้นะพี่น้อง มันก็แล้วแต่ความสมัครใจ แล้วแต่ความพึงพอใจเนาะ แต่ละระหว่างคนขายกับคนซื้อนะครับ พิจารณาเอาเงินอยู่ในกระเป๋าของเฮาพี่น้องเนาะ เฮามักก็เฮาจั่งจัด เฮาบ่มักเฮาก็บือไว้ซะก่อนนะครับ เดี๋ยวโจะไว้ซะก่อนเด้อ งวดหน้าก่อนเด้อ แอดก็บ่ได้ว่ากันเด้พี่น้องเนาะ อ้าว เข้ามาอีกรอบสองนะครับ มาเบิ่งรอบสุดท้ายรอบนะครับ สำหรับคลิปนี้ สำหรับพี่น้องที่เข้ามาใหม่ที่เพิ่งจะเข้ามาฮอดนะครับ ยังย่างมากำลังฮ้อนอยู่ดีวาบวาบอยู่ บางคนก็ได้ ให้เบิ่งอีกแน่แอด พะนะว่า เอ้า บ่เป็นหยังพี่น้อง มาดูกันได้นะครับ สำหรับงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2568 นะครับ แอดหนุ่มบรบือเพิ่นให้มาที่ 4161 นะครับ 4262 แล้วก็ 4363 นะครับ นี่คือแนวทางของแอดหนุ่มบรบือพี่น้องเนาะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อ ที่แอดเว้านั่นล่ะนะครับ เว้าก็เว้าแต่ความเก่า เพราะว่าบ่มีแนวสิเว้าพี่น้อง หาแต่ก็ได้ <laughs> นะครับ บ่มีแนวสิเว้าเนาะ ก็คือว่าเว้าให้มันได้เวลานะครับ บางคนคือว่าเว้าหลายแต่คือนานให้เบิ่ง แต่บางคนว่านะครับ ก็อาจจะขออภัยหลาย เพราะว่าเฮาเฮ็ดตามเวลานะครับ ประมาณจัก 10 นาทีต้นๆ โดยประมาณนะครับ ประมาณ 10 นาทีอาจจะเซาปรับแปลงไปก่อน พูดถึงก็ได้ ยกเว้นมื้อสรุปกับมื้อ แม่น มื้อสรุปมันสิหลายจักหน่อยหนึ่งนะครับ ก็ธรรมดา เพราะว่ามันหลายอาจารย์มารวมใส่มื้อเดียวกันอย่างเงี้ย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์หนุ่มบรบือนะครับ เพิ่นแบ่งปันข้อมูลนะครับ แนวทางมาให้พี่น้องได้พิจารณา แอดก็ถือโอกาสนะครับ มาเผยแพร่ต่อนะครับพี่น้องเนาะ เผยแพร่ต่อ อย่าถือว่าเป็นอันนั้นเลยพี่น้องเด้อ ถือว่าเป็นเพียงแนวทาง เป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งของทางรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะครับ ดีเด้นะครับ บ่สนับสนุนสิ่งพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด จั่งใดก็ใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณอาจารย์หนุ่มบรบือนะครับ ขอบคุณเอฟซีแฟนช่องที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบ ให้เอฟซีแฟนช่องโชคๆ หมานๆ เฮงๆ รวยๆ จะมีแสงเงินล้านกันเมิดสุผู้สุคน สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงส่ำนี้ ไว้พ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับ